สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2566 ค่ะ นั่นก็คือปรากฏการณ์จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์นั่นเองค่ะปรากฏการณ์จันทรคราสนะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะ และการเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้จะเป็นเพียงเงามาบดบังเท่านั้น จะไม่ได้เป็นลักษณะของการอมทั้งดวงเหมือนปรากฏการณ์สุริยคราสในวันที่ 20 เมษายน ปี 2566 ที่ผ่านมานะคะและการเกิดปรากฏการณ์จันทรคราสในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และเป็นทั้งจุดจบของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านที่ดีและด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะ จึงเชิญชวนมาเช็คกันดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่ามีเรื่องใดที่คุณจะต้องรอบคอบให้มากขึ้น และมีเรื่องใดที่คุณได้ประโยชน์จากการเกิดปรากฏการณ์จันทรคราสนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์ในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระจันทร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะและดาวพระจันทร์โคจรเข้าสู่ราศีตุลนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาส่วนดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะและดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเทวีโชคทำมุมเล็งไปยังดาวพระจันทร์บดบังแสงของดาวพระจันทร์ในครั้งนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอย่างเดียวเรื่องราวดีๆก็มีเช่นเดียวกันค่ะต้องขออธิบายแบบนี้ค่ะว่าปรากฏการณ์จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะและจะไม่ได้ส่งอิทธิพลแค่วันที่ 6 พฤษภาวันเดียวนะคะ ปรากฏการณ์นี้จะส่งผลก่อนหน้าวันที่ 6 พฤษภาไป 7 วัน และหลังวันที่ 6 พฤษภาไปอีก 7 วัน นับรวมกันทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ 15 วันนะคะ หลัง 7 หน้าอีก 7 รวมเป็น 14 นับวันที่เกิดปรากฏการณ์คือวันที่ 6 อีก 1 วัน ก็รวมเป็น 15 วันพอดิบพอดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะประการแรกเลยคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวพระราหูเล็งไปที่ดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์เป็นดาวปัตตนิความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์มีปัญหาค่ะใครที่มีคู่ใครที่มีคนรักต้องพยายามประคับประคองให้ดีอย่ายึดทิฏฐิของตัวเองเป็นใหญ่อย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าใช้แต่อารมณ์ของตัวเองให้ใช้เหตุใช้ผลและอะไรที่ยอมได้ก็ยอมอะไรที่มันสมเหตุสมผลที่จะยอมนะก็ให้ยอมนะคะเพื่อที่จะให้ปัญหามันไม่บานปลายหรือว่าลุกลามใหญ่โตนะคะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความน้อยใจแง่งอนกันหรือว่าคุยกันแล้วมันเหมือนกับคุยไม่ตรงกันคุยกันคนละภาษาพูดจากันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนคุณคุยกับคนรักไปได้ไม่กี่ประโยคก็ทะเลาะกันเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าของคุณจะมีปัญหากับคุณเขาอาจจะไม่พอใจการทำงานของคุณหรือว่าเขาไม่พอใจในผลิตภัณฑ์ของคุณหรือว่าการทำงานของคุณมันล่าช้าเขาก็มาติมาว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ดาวพระราหูเล็งไปยังดาวพระจันทร์ในครั้งนี้ซึ่งเกิดการเล็งที่เรือนกัมมะอาจจะมีเรื่องราวที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะหาคนงานใหม่เอาคนงานเก่าออกเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะเปลี่ยนรูปแบบการทำผลิตภัณฑ์ใหม่หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายมากขึ้นก็เป็นไปได้เรื่องราวที่ต้องตัดสินใจมันจะมีเกิดขึ้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดหักเหอย่างที่สมัยบอกไปว่ามันสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะสำหรับบางสิ่งบางอย่างหรือจะเป็นจุดจบก็ได้สำหรับบางเรื่องราวนะคะแต่เด่นชัดมากในเรื่องของการงานเพราะปรากฏการณ์ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นที่เรือนกัมมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกรชาวมังกรบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานเดิมมาเป็นนายตัวเองหรือบางคนปรับขั้นปรับตำแหน่งบางคนเงินเดือนเพิ่มขึ้นบางคนทะเลาะกันกับหัวหน้าอย่างเงี้ยก็มีนะคะเรื่องเกี่ยวกับการงานมันค่อนข้างเด่นชัดสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้นะคะนี่คือเรื่องที่ต้องระมัดระวังแต่เรื่องที่ดีก็มีเช่นกันค่ะ คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาดูแลเข้ามาจัดการคุณจะได้ผลงานชิ้นโบแดงเข้ามาทำคุณจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องรับผิดชอบมากขึ้นภาระหน้าที่การงานจะมากขึ้นมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณต้องจัดการบริหาร นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้รับการโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งมีคนยกย่องสรรเสริญชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการงานโด่งดังมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นในแง่มุมดีๆที่จะมีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นแง่ลบอย่างเดียวนะแง่บวกก็มีเช่นกันค่ะประการต่อมาค่ะสิ่งที่ชาวมังกรจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของการเงินการทองค่ะรายจ่ายอาจจะเยอะรายจ่ายจุกจิกมากขึ้นนะคะชาวมังกรอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีก็กลับกลายว่ามีนะคะอย่างเช่นของเสียของพังอย่างเงี้ยค่ะที่คุณจะได้เจอหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็น ในเรื่องของอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้บางอย่างอยู่ดีๆก็ชำรุดเสียหายหรืออยู่ดีๆคุณก็อยากได้อยากซื้อใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเรื่องให้คุณใช้เงินตามอารมณ์คุณต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเข้ามาจู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับการเงินของคุณเกี่ยวกับการงานของคุณมีคนมาขอหยิบยืมเงินมีเครือญาติมาเล่าเรื่องเงินให้คุณฟังนะคะหรือว่ามีเครือญาติมาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีมังกรต้องดูแลให้ดีในเรื่องของเงินผลประโยชน์รายได้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะระมัดระวังคนที่รับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดนะถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามให้พยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะพยายามนะคะเพราะว่ามันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในจุดนั้นและไม่พอเท่านั้นค่ะชาวลัคนาราศีมังกรข่าวดีของคุณคือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนรักคู่รักจากคู่ครองจากเพศตรงข้ามชาวลัคนาราศีมังกรท่านใด นะคะที่มีคนรักคู่รักสามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักคุณเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องนี้นะคะมันยังมีมุมที่ดีอยู่นั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ